สำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาตินะคะจัดสัมมนารับฟังความคิดเห็นในการปรับปรุงพรบการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ พ.ศ. 2562 และกฎหมายลำดับรองครั้งที่ 3 ที่จังหวัดอุดรธานีมุ่งเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ในยุคดิจิทัลค่ะ นายราชัน ซุ่นหัวผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีค่ะได้เป็นประธานเปิดการสัมมนาเพื่อรับฟังความคิดเห็นในการปรับปรุงพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ พ.ศ. 2562 และกฎหมายลำดับรองครั้งที่ 3 เพื่อรับฟังความคิดเห็นจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานโครงสร้างพื้นฐานสำคัญทางสารสนเทศหน่วยงานภาครัฐและเอกชนอื่นๆนักวิชาการและประชาชนทั่วไปค่ะเพื่อนำไปประกอบการปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ พ.ศ. 2562 และกฎหมายลำดับรองนะคะให้สอดคล้องกับบริบทปัจจุบันทั้งในด้านเทคโนโลยีบทบาทของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและแนวทางการกำกับดูแลที่ยืดหยุ่นโปร่งใสและสามารถสร้างความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งให้มีความสมบูรณ์ทันสมัยและสามารถนำไปปฏิบัติใช้ได้อย่างแท้จริงค่ะ
ด้านนางสาวกิ่งนภาบางชวดผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติกล่าวค่ะว่าภัยคุกคามทางไซเบอร์มีความหลากหลายและซับซ้อนมากขึ้นพระราชบัญญัติการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ พ.ศ. 2562 ถือเป็นกฎหมายหลักฉบับแรกของประเทศที่มุ่งป้องกันและรับมือภัยคุกคามไซเบอร์ในระดับชาติ แต่จากการนำกฎหมายมาบังคับใช้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาปรากฏข้อจำกัดอยู่หลายประการเช่นความไม่ชัดเจนของอำนาจหน้าที่ระหว่างหน่วยงานกำกับดูแลการประสานงานข้ามหน่วยงานซึ่งยังขาดประสิทธิภาพความกังวลของภาคประชาชนต่อการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลและข้อกำหนดด้านการรายงานเหตุการณ์ที่ยังไม่ครอบคลุมหรือว่ามีมาตรฐานสากลรองรับดังนั้นค่ะการปรับปรุงแก้ไขพระราชบัญญัติฉบับนี้จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งเพื่อให้สามารถรับมือภัยคุกคามไซเบอร์ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องค่ะ